สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง คนขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้จะนำเหรียญที่มีราคาซื้อขาย มีช่องรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทขายได้ ราคาหลักร้อย เหรียญห้าบาท ราคาหลักร้อย ท่านผู้ชมเชื่อไหม ท่านผู้ชมจะขายไหม มีช่องรับซื้อแน่นอน ติดตามทาง YouTube ดูหลายๆช่อง ช่องรับซื้อเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท ที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเหรียญแปลก มีความหนา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาหลักร้อย ตั้งแต่ สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาท ล่าสุดพบเจอช่องช่องหนึ่ง ประกาศรับซื้อราคาหลักพัน จริงไม่จริงท่านผู้ชมก็ติดตามเอาเอง ส่วนเหรียญห้าบาท ปีพศผลิตน้อย ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญนี้ ปีพศนี้มีราคาซื้อขาย ตั้งแต่ สี่ร้อยบาท ถึง หนึ่งพัน มีอยู่สองบล็อกนะครับ บล็อกนี้ เป็นบล็อกที่มีราคาสูงสุด สี่ร้อยบาท แต่อีกบล็อกหนึ่ง ราคาสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เป็นปีพศเดียวกันก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ